กราบเรียนประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมนายสว่างศรีสม อนุกรรมาธิการกิจการคนพิการนะครับ ขออนุญาตนั่งประจำที่ในการนำเสนอด้วยครับ กระผมขอนำเรียนว่า คณะอนุกรรมาธิการกิจการคนพิการ ได้จัดทำข้อเสนอเชิงนโยบาย ต่อการขับเคลื่อนการเข้าถึงโดยสะดวกถ้วนหน้า หรือว่า Accessibility for All in Action สาม เอ จำนวน หก ข้อ ได้แก่ หนึ่ง การจัดตั้งคณะกรรมการส่งเสริม และกำกับการเข้าถึงสภาพแวดล้อมได้โดยสะดวก หรือ Accessibility for All Superboard สอง การกำหนดนโยบายการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ เพื่อการเข้าถึงโดยสะดวกถ้วนหน้า สาม การยึดถือหลักการการเข้าถึงโดยสะดวกแบบองค์รวม หรือ Comprehensive and Holistic Approach to Accessibility เพื่อให้สามารถบรรลุเป้าหมายด้านการเข้าถึงโดยสะดวกถ้วนหน้าอย่างยั่งยืนตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิคนพิการ สี่ การกำหนดให้มีการประเมินผลกระทบการเข้าถึงโดยสะดวก หรือ Accessibility Impact Assessment หรือว่า เอ ไอ เอ ในโครงการขนาดใหญ่ของภาครัฐ ห้า การส่งเสริมและสนับสนุนการเข้าถึงดิจิทัลสำหรับคนพิการ หรือ Digital Accessibility หก การนำการนำข้อเสนอการเข้าถึงได้โดยสะดวกถ้วนหน้าตามผลการพิจารณา ห้า ด้าน สิบเจ็ด เรื่องไปดำเนินการขับเคลื่อนต่อไป รายละเอียดข้อเสนอในส่วนของข้อที่ หนึ่งถึงสาม มีดังนี้ครับ ข้อที่ หนึ่ง ขอให้รัฐบาลจัดตั้งคณะกรรมการส่งเสริมและกำกับการเข้าถึงสภาพแวดล้อมได้โดยสะดวก เพื่อทำหน้าที่ในการบูรณาการการทำงานด้านการเข้าถึงโดยสะดวกทั่วหน้า ข้ามหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม โดยเฉพาะการบังคับใช้กฎหมายทุกฉบับที่เกี่ยวข้องกับการจัดสภาพแวดล้อม สิ่งอำนวยความสะดวก และบริการสาธารณะต่างๆ ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ มีประสิทธิผล เป็นรูปธรรม ทั่วถึงและเป็นเอกภาพ โดยการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ให้จัดตั้งคณะกรรมการดังกล่าว ซึ่งมีอำนาจหน้าที่หลักดังนี้ หนึ่ง กำหนดหรือรับรองมาตรฐาน รวมถึงศึกษา ติดตาม ตรวจสอบ และกำกับดูแลการเข้าถึงโดยสะดวกทั่วหน้าของสภาพแวดล้อมทางกายภาพ อาคารสถานที่ การขนส่ง ข้อมูลข่าวสาร การสื่อสาร บริการโทรคมนาคม เทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวก บริการสื่อสารสาธารณะ หรือบริการสาธารณะอื่น จากหน่วยงานภาครัฐหรือเอกชน ตามพระราชบัญญัตินี้หรือตามกฎหมายอื่น สอง ให้คำปรึกษาแนะนำส่งเสริม สนับสนุน และประสานงานประสานการดำเนินงาน ความร่วมมือ ให้หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ในการจัดให้มีการเข้าถึงโดยสะดวกถ้วนหน้า สาม ส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการวิจัยและพัฒนาด้านการเข้าถึงโดยสะดวกถ้วนหน้า สี่ กำหนดมาตรฐานการขจัดการเลือกปฏิบัติและบทลงโทษที่เข้มงวดต่อผู้ละเมิด ทั้งนี้ระหว่างการจัดตั้งคณะกรรมการดังกล่าว ขอให้รัฐบาลบูรณาการการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ทุกหน่วย และบังคับใช้กฎหมายทุกฉบับที่เกี่ยวกับการจัดสภาพแวดล้อมที่ทุกคนเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้ เพื่อรองรับสังคมสูงวัย และการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อันเนื่องมาจากเทคโนโลยีดิจิทัล ข้อที่สอง ขอให้รัฐบาลกำหนดนโยบายการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ เพื่อการเข้าถึงโดยสะดวกถ้วนหน้า ตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบ และกฎกระทรวงกำหนดพัสดุและวิธีการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่รัฐต้องการส่งเสริมหรือสนับสนุน ฉบับที่สอง พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อกำหนดให้หน่วยงานของรัฐ ที่จะดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่ให้บริการสาธารณะ ต้องมีหลักประกันว่า ประชาชนต้องเข้าถึงโดยสะดวกถ้วนหน้า และเพื่อให้คนพิการ ผู้ดูแลคนพิการ และองค์กรด้านคนพิการ ได้รับการส่งเสริมหรือสนับสนุนการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุจากภาครัฐ ตามกฎกระทรวงดังกล่าว โดยที่ สองจุดหนึ่ง แก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง โดย หนึ่ง เพิ่มเติมหลักการการเข้าถึงโดยสะดวกถ้วนหน้าไว้ในมาตราไว้ในมาตรา แปด ของพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อให้เป็นอีกหนึ่งหลักการสำคัญที่หน่วยงานภาครัฐต้องคำนึงถึงในการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุของหน่วยงานภาครัฐ รวมถึงปรับปรุงมาตราอื่นให้ผนวกรวมเรื่องการเข้าถึงโดยสะดวกทั่วหน้าด้วย สอง เพิ่มเติมคณะกรรมการคุ้มครองการเข้าถึงโดยสะดวกถ้วนหน้า หรือเพิ่มเติมอำนาจหน้าที่ให้แก่คณะกรรมการนโยบายการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ในกฎหมายว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ให้มีอำนาจหน้าที่ในการกำหนดหรือรับรองมาตรฐาน ไปจนถึงการประเมินพัสดุที่ผ่านมาตรฐานการเข้าถึงโดยสะดวกถ้วนหน้า และ สาม แก้ไขปรับปรุงกฎกระทรวงกำหนดพัสดุและวิธีการจัดซื้อจัดจ้างที่รัฐต้องส่งเสริมและสนับสนุน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามมาตรา หกสิบห้า วรรคสอง โดยเพิ่มเติมหมวดพัสดุส่งเสริมการเข้าถึงบริการสาธารณะโดยสะดวกถ้วนหน้า เพื่อให้รัฐสามารถส่งเสริมหรือสนับสนุนพัสดุที่ส่งเสริมการเข้าถึงบริการสาธารณะโดยสะดวกถ้วนหน้า โดยวิธีการคัดเลือกหรือวิธีเฉพาะเจาะจงได้ด้วย สองจุดสอง กำหนดนโยบายการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ เพื่อการเข้าถึงโดยสะดวกถ้วนหน้า โดย หนึ่ง คณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ หรือว่ากพช และคณะกรรมการนโยบายการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ ควรร่วมกันเสนอต่อคณะรัฐมนตรี เพื่อพิจารณาเห็นชอบนโยบายการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ เพื่อการเข้าถึงโดยสะดวกถ้วนหน้า ในการกำหนดให้หน่วยงานของรัฐที่จะดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่ให้บริการสาธารณะ ต้องมีหลักประกันว่าประชาชนต้องเข้าถึงโดยสะดวกถ้วนหน้า สอง คณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ ควรพิจารณาตีความคำว่าคุ้มค่า ตามมาตรา แปด วงเล็บหนึ่ง และคำว่ามีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ตามมาตรา แปด วงเล็บสาม ครอบคลุมไปถึงประเด็นการเข้าถึงโดยสะดวกถ้วนหน้าด้วย เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนเป็นสำคัญ และ สาม ขอให้กระทรวงมหาดไทยกำหนดนโยบายและมาตรการให้องค์กรให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ต้องให้ความสำคัญต่อประเด็นการเข้าถึงโดยสะดวกถ้วนหน้าในการจัดระบบบริการสาธารณะ และข้อเสนอข้อที่สาม ขอให้รัฐบาลยึดถือหลักการการเข้าถึงโดยสะดวกแบบองค์รวม เพื่อให้สามารถบรรลุเป้าหมายด้านการเข้าถึงโดยสะดวกถ้วนหน้าอย่างยั่งยืน ตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิคนพิการ ประกอบกับข้อคิดเห็นทั่วไปหมายเลขที่สอง เรื่องความสามารถในการเข้าถึง มีองค์ประกอบสำคัญ ห้า ประการ ได้แก่ การเข้าถึงโดยสะดวกถ้วนหน้าต้องครอบคลุมในทุกมิติ โดยเฉพาะพื้นที่และบริการสาธารณะ ทั้งสภาพแวดล้อม ทางกายภาพ และสภาพแวดล้อมเสมือนจริง การสื่อสารและข้อมูลข่าวสาร ระบบขนส่ง และบริการสาธารณะต่างๆ สอง การเข้าถึงโดยสะดวกต้องเป็นส่วนหนึ่งของการวางแผน และออกแบบตั้งแต่เริ่มต้น ไม่ใช่การแก้ไขภายหลัง หรือการแก้ปัญหาโดยวิธีการที่อาจไม่เป็นที่ยอมรับในระดับสากล สาม ควรมีการปรึกษาหารือร่วมกับองค์กรตัวแทนของคนพิการ ในการกำหนดมาตรฐานและนโยบายด้านการเข้าถึงโดยสะดวกถ้วนหน้า สี่ ในขณะเดียวกัน แม้ว่าการพัฒนาการเข้าถึงโดยสะดวกสามารถดำเนินไปอย่างค่อยเป็นค่อยไป หรือ gradual implementation โดยคำนึงถึงบริบทและทรัพยากรที่มีอยู่ แต่ก็ควรจะต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ห้า ควรมีการติดตามและประเมินผลการดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอ เพื่อปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องและช่องว่างที่ยังคงมี ขอบคุณครับ